ข้อดีข้อเสียของการลงทุนในทองคำวันนี้จะมาพูดถึงการลงทุนในทองคำกันนะครับว่าการลงทุนในทองคำนั้นจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะ เพราะว่าถ้าท่านผู้ฟังหลายคนนะครับที่เป็นนักลงทุนแล้วก็สนใจการลงทุนด้วยทองคำเนี่ยการลงทุนในทองคำนั้นจะมีประโยชน์มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วทองคำนี่ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่คนในทั่วไปเนี่ยชอบนะครับถ้าเก็บเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่สะสมมูลค่านะเป็นทุนสำรองเป็นการสร้างความมั่งคั่งนะครับ แล้วทองคำนั้น น่าลงทุนไหมนะมีข้อดีข้อเสียยังไงครับ เดี๋ยวเรามาสรุปก่อนนะว่าข้อดีข้อเสียนะครับในการลงทุนในทองคำนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งในที่นี้จะพูดถึงการลงทุนในทองคำในรูปแบบของทองคำแท่งนะครับแล้วก็การลงทุนในกองทุนทองคำนะ ซึ่งถ้าเกิดเราลงทุนในทองคำแท่งเนี่ยสิ่งที่เราได้แน่ๆเลยก็คือ เราเป็นผู้เก็บรักษาทองคำนั้นไว้ในมือนะครับ แล้วประโยชน์คืออะไรครับข้อดีคืออะไรข้อดีนะครับ การลงทุนในทองคำเนี่ยโดยปกติแล้วก็ต้องสร้างกำไรนะถ้าลงทุนได้ถูกทางนะ ก็คือซื้อแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับพูดง่ายๆนะ ซึ่งการลงทุนเนี่ยก็มีได้แบบซื้อก่อนแล้วค่อยขายนะครับ หรือขายก่อนแล้วค่อยซื้อมีบางร้านให้บริการนะพูดง่ายๆคือ เราก็ซื้อมาเก็บเอาไว้นั่นแหละแล้วเมื่อราคาขึ้นเราก็ไปขายนะอันนี้ทองคำแท่งนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยเราจะเป็นคนถือครองทองคำนั้นไว้นะครับได้เป็นทรัพย์สินที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะข้อดีนะของทองคำแท่งนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วทองคำเนี่ยก็จะสามารถที่จะซื้อขายได้ง่ายนะครับมีร้านทองที่เราสามารถที่จะ ไปซื้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เรียกว่าสภาพคล่องนั้นค่อนข้างที่จะดีนะเรียกว่าสภาพคล่องสูงซื้อขายง่ายซื้อง่ายขายคล่องนั่นแหละนะครับ แล้วการลงทุนด้วยทองคำก็ถือว่าเป็นการกระจายการลงทุนที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราลงทุน ในหุ้นนะครับก็อาจจะกระจายการลงทุนมาลงทุนในทองคำบ้างนะครับแบบนี้ แล้วก็การที่เราถือทองคำเอาไว้นะครับทองคำแท่งแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เรียกว่าสะสมความมั่งคั่งนั่นแหละถ้ามีทองคำเยอะเขาก็ว่าคุณมีความมั่งคั่งสูงนะครับ แบบนี้นะแล้วก็ข้อดีของการที่เราลงทุนในทองคำเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือมีสภาพคล่องที่สูงนั่นแหละซื้อง่ายขายคล่องนะเอาทองคำแท่งเนี่ยไปขายก็ขายได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการกระจายหรือ diversify risk เนี่ยคือกระจายความเสี่ยงได้ดีแบบหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นการสะสมความมั่งคั่งด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหลักประกันเพื่อเพิ่มสภาพคล่องในยามฉุกเฉินให้อีกนะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะในการที่จะลงทุนในทองคำแท่งนั่นเองครับ <coughs> แต่ถ้าเป็นข้อเสียล่ะนะครับข้อเสียเนี่ยก็มีอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเราถือทรัพย์สินที่เป็นทองคำแท่งเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่มันอาจจะสูญหายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีหรือบางคนเนี่ยก็เก็บไว้ที่ตู้เซฟนะครับที่มีการเช่าตาม ธนาคารต่างๆก็มีนะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็มีต้นทุนแหละบางคนหรือบางคนก็เก็บไว้ที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บรักษาให้ดีนั่นเองครับ <coughs> ข้อเสียข้อหนึ่งนะครับถ้าเราซื้อทองจากร้านหนึ่งเนี่ยแล้วเราไปขายอีกร้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีค่าหัก เขาเรียกว่าหักค่าตายี่ห้อ 10-20 บาทนะครับต่อบาททองคำนะนี่ก็เป็นข้อเสียนะสมมุติซื้อที่ร้าน A แต่ไปขายร้าน B เนี่ยแต่มีตาร้าน A อยู่ก็อาจจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ข้อเสียข้อหนึ่งก็คือ ใช้เงินลงทุนเยอะการจะซื้อทองคำ1แท่งเนี่ยก็ใช้เงินหลายหมื่นนะครับก็ถือว่าใช้เงินทุนค่อนข้างสูงทีเดียวนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อเสียหรือข้อด้อยนะก็คือ เป็นการลงทุนที่ไม่ได้มีผลตอบแทนที่ชัดเจนเหมือนการฝากเงินนะครับหรือการลงทุนในพวกหุ้นกู้หุ้นสามัญนะครับก็จะมีผลตอบแทนในระหว่างที่ถือครองที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเช่นพวกได้ดอกเบี้ยได้เงินปันผล แต่ทองคำเนี่ยไม่ได้อย่างนั้นนั่นเองเนี่ยก็เป็นข้อเสียหรือข้อด้อยของการลงทุนในทองคำนั่นเองแหละครับ คราวนี้ เรามาดูว่าถ้าสมมติว่าเรามีเงินไม่เยอะนะครับมีเงินไม่ได้เป็นเยอะมากที่จะไปซื้อทองคำแท่งแบบนี้เราจะไปลงทุนในกองทุนรวมที่ กองทุนรวมหรือกองทุนสำหรับกองทุนทองคำได้ประโยชน์มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับพูดง่ายๆถ้าเกิดเราลงทุนลักษณะของกองทุนทองคำเนี่ย ก็ซื้อง่ายแน่ๆเพราะเราซื้อผ่านพวกลักษณะของบริษัทหลักทรัพย์นะครับจัดการกองทุนรวมต่างๆนะที่ทำให้เราสามารถที่จะซื้อกองทุนทองคำได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ซื้อง่ายแน่ๆนะครับ เราก็สามารถลงทุนในหน่วยย่อยซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนสูงมากนักใช้เงินหลักพันก็สามารถที่จะลงทุนในกองทุนทองคำแท่งได้แล้วนะครับซึ่งก็แล้วแต่ว่ากองทุนนั้นจะมีเงินลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่นะว่าจะเป็นหลักพันหลักหมื่นแต่ก็น้อยกว่าการที่จะไปซื้อทองคำแท่งเก็บเอาไว้แน่ๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องของ สภาพคล่องก็อาจจะน้อยกว่าทองคำแท่งที่เราถือเอาไว้เพราะว่าเราขายหน่วยลงทุนในกองทุนรวมนะครับก็อาจจะต้องรอสักไม่กี่วันทำการก็ได้รับเงินแล้วนั่นเองครับ แล้วก็ข้อด้อยข้อหนึ่งก็คือว่าเราไม่มีทองคำที่มาจับมาเก็บเอาไว้ได้ด้วยตัวเองนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข้อด้อยนะครับ คราวนี้หลายคนคงสงสัยครับว่าแล้ว เราควรจะลงทุนในทองคำแท่งที่ซื้อมาเป็นทองคำแท่งเลยหรือจะลงทุนในรูปของกองทุนนะครับกองทุนทองคำอันนี้ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับแต่ถ้าลงทุนในทองคำแท่งที่ซื้อมาเก็บเอาไว้เนี่ย ก็จะเป็นการลงทุนที่ควรจะเป็นระยะกลางระยะยาวนะเพราะว่า ความผันผวนของทองคำนั้น ก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ค่าความผันผวนเนี่ยโดยปกติของทองคำเนี่ยก็ต่ำกว่าสินทรัพย์เสี่ยงชนิดอื่น นะครับแล้วก็มีการ ประเมินนะครับวิเคราะห์ผลตอบแทนในการลงทุนระยะยาวในช่วง 20 ปีนะครับที่ผ่านมาก็อยู่ที่ประมาณ 9% นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีน่าพอใจทีเดียวนะซึ่งแนะนำในการลงทุนในรูปของการลงทุนในซื้อทองคำแท่งมาเก็บเนี่ยก็อาจจะซื้อในลักษณะของ Dollar Cost Averaging หรือ DCA ก็คือ ซื้อเก็บเอาไว้สม่ำเสมอเพื่อเฉลี่ยต้นทุนนะครับแล้วก็เป็นการสร้างวินัยในการออมอีกทางหนึ่งนั่นเอง อันนี้ก็เป็นรูปแบบหรือวิธีการในการลงทุนแบบซื้อทองคำแท่งมาเก็บไว้นะแต่ถ้าลงทุนในลักษณะของกองทุนรวมแบบนี้นะครับกองทุนทองคำแบบนี้นะครับการลงทุนในหน่วยลงทุนทองคำนั้น ก็ไม่เหมาะนะครับจึงไม่เหมาะสำหรับการลงทุนในระยะยาวเหมือนกับทองคำแท่งนะครับ แต่ว่าก็ควรจะมีการติดตามผลดำเนินงานนะครับผลตอบแทนต่างๆของกองทุน ว่าสามารถ ทำกำไรได้หรือเปล่าหรือว่าดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในประเทศราคาทองคำของโลกหรือเปล่าก็ดูแล้วก็ลงทุนแล้วก็ซื้อขายทำกำไรนั่นเองนะครับก็ลักษณะการลงทุนไม่เหมือนกันนั่นแหละถ้าลงทุนในลักษณะกองทุนทองคำเนี่ยก็คงจะต้องติดตามข่าวสารนะครับราคาของทองคำที่เคลื่อนไหวนะครับมันก็จะแปรผันกับ ราคาหน่วยในกองทุนนะครับแล้วเราก็ดูว่าเราควรจะ ขายซื้อขายเมื่อไหร่แบบนี้นะครับก็ไม่ได้เหมาะกับการลงทุนในระยะยาวมากเหมือนกับการถือทองคำนะเพราะถ้าถือทองคำแท่งเนี่ยถ้าถือไว้นานๆโดยปกติแล้วราคาก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับระยะเวลาแล้วการลงทุนในกองทุนทองคำเนี่ยก็ไม่ใช่ระยะยาวมากเหมือนกับการถือทองคำแท่งนั่นเองแหละครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อดีข้อเสียนะครับของการลงทุนในทองคำนั่นเองแหละครับ